เอาละครับคุณผู้ชมครับ Off-Road ที วี ในเทปนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูครับเรียกว่ารถกระบะหรือว่ารถปิกอัพที่อยู่ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปิดตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบหรือว่าออปชันอะไรก็แล้วแต่นะครับต่างๆ หลายๆค่ายหลายๆ gen เลย ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในบูธของ Ford ครับแล้ว Ford ครับเปิดตัวออกไปทั้งหมด สาม ตัวใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Stormtrak ครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Raptor ครับ Ranger Raptor ในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ จากที่ออกมาเป็นเบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก ตอนนี้บล็อกดีเซล สองจุดศูนย์ มาแล้วเรียบร้อยนะครับรวมไปถึง Everest ที่เป็นลักษณะของ Everest Wildtrak เอาละออปชั่นต่างๆ หลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Stormtrak นะครับทางด้านหลังมุมนี้มีลูกเล่นมีเรื่องของออปชั่นในการที่จะวางของวางสัมภาระเกียร์เป็นแบบ e-shifter สิบ speed เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า ฉะนั้นระบบจอดอัจฉริยะของเขามีแน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นเจ้า Raptor ที่ใครๆรอครับว่าจะออกเมื่อไหร่จะออกดีเซล ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ภายในงานของ motor show ผมไม่แน่ใจนะว่า ยอดจองเป็นยังไงบ้าง หรือใครอยากจะได้ลองติดต่อที่โชว์รูมดูเพียงแต่ว่าออปชันที่ให้ไปนะครับ อาจจะตัดเรื่องของระบบอะไรบ้างบางส่วน ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือน High Performance เหมือนที่เป็นตัวเบนซิน สามพัน วี หก แต่ว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi Turbo สิบ speed นี้ผมถือว่าก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Raptor นะครับ นี่เป็นเพียงแค่ค่าย Ford ครับ ที่เปิดตัวออกมาใหม่นะครับ สาม ตัวทางด้านบนเวทีนี้ เดี๋ยวไปดูครับว่ากระบะค่ายต่อไปนั้นจะเป็นอะไร ตามไปดูครับ กระบะเชิงพาณิชย์ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ครับ นั่นคือ Hilux Revo นะครับที่ผมที่อยู่ด้านหลังนี้คือ Hilux Revo Rocco ครับกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับมาในชุดแต่ง Modellista จะสังเกตว่าเทรนด์ของ Toyota ในปีนี้ นอกเหนือจากจะเป็นกระบะเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ ยังเขาเรียกว่าใส่ใจในเรื่องของการลดคาร์บอน หรือว่ารักโลกมากขึ้นในเรื่องของกระบะทางด้านหลังนั้นจะมีกระบะ บี อี วี ครับเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเข้ามาในเมืองไทยเมื่อไหร่แล้วก็จะมีพละกำลังหรือว่ามีเขาเรียกว่าในการบรรทุกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลหรือว่าเครื่องยนต์สันดาปของ Toyota นั้นสบายหายห่วงครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งสินค้าเดินทาง หรือว่าจะเป็นท่องเที่ยว adventure ในสไตล์ของออฟโรดซึ่งเราก็เคยพาไปทำการ training ทำการลุยในสไตล์ของออฟโรดอยู่แล้วสำหรับ Hilux Revo Rocco นะครับทางด้านข้างก็ยังคงมี Z Edition ในสไตล์ของกระบะตัวเตี้ยที่มีล้อขอบ สิบแปด ในสไตล์กึ่งๆ ผมมองว่ากึ่งๆ Racing แต่สามารถที่จะบรรทุกได้ โดยสารได้เดินทางได้นะครับ ในส่วนของ Hilux Revo D Z Edition นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จี อาร์ Sport ที่เป็นตัวตัวแต่ชุดแต่งของเขาก็ยังคงมี แล้วก็ในส่วนของ Fortuner เพียงแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าในบูธของ Toyota นั้น มีการเปลี่ยนไปในเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของการลดมลภาวะลดคาร์บอนนะครับหรือว่าทำให้ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยอย่างเดียวนะคุณผู้ชม ทั้งตั้งแต่เขาเรียกบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น รองลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะที่เป็นแบบไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแท็กซี่ที่นำมาจัดแสดงโชว์อยู่ด้านในบูธครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับของ Toyota ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ อีกหนึ่งค่ายครับที่อาจจะไม่ค่อยได้ทำตลาดสักเท่าไหร่ แต่ก็มีให้เรียกว่ามีให้ครบดีกว่าครับสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ สอง ยกสูงอย่าง High Racer คันนี้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวขับ สี่ ที่เป็นลักษณะของอ่า Double Cab หรือว่า สี่ ประตูนะครับ ยังคงจอดอยู่ในบูธของ Mazda นะครับ แล้วก็ยังคงอ่าเรียกว่ามีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นผมใช้คำว่ามีให้ครบ segment ดีกว่าสำหรับ Mazda แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไปเน้น จะเป็นลักษณะของ subcompact เอส ยู วี หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งตัวเล็กนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวใหญ่แต่ว่า บี ที ห้าสิบ ในบูธของ Mazda ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมเข้ามาดูได้ที่บูธของ Mazda ครับภายในงาน motor show ครับ ประกาศศักดาจอดอยู่หน้าบูธแบบนี้ไม่ใช่บูธไหนครับมิตซูบิชิแน่นอนคุณผู้ชมครับ ประกาศศักดาไปเรียบร้อยแล้วกับแชมป์ครับ Asia Cross Country ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ขับโดยเจ้าโอมชัยพลโยธาครับ แล้วก็ทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตครับแรลลี่อาร์ตเปิดตัวมาแรงมากนะครับทำการตลาดในเรื่องของชุดแต่งแรลลี่อาร์ตซึ่งกลับมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็นตัวสูงขับ สี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเตี้ยนะครับ มีอีเวนต์มีโรดโชว์เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มิตซูบิชิไททันที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากครับ จอดด้านหน้านี่เป็นตัวแข่ง เป็นตัวเรียกว่าเหมือนตัวทดสอบตัว test นะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่เป็นตัวเตี้ยในสไตล์ของ Ralliart แบบแนว Racing นะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยคุณผู้ชมด้านหลังตรงนู้นเลย Mitsubishi Triton เอ็กซ์ อาร์ ที Concept ครับ เป็นรถยนต์ต้นแบบที่จะทำการเปิดตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แน่นอนครับ ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการผลิตในบ้านเราแล้วก็ส่งออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะครับทั่วโลกแล้วก็ที่เอามาโชว์ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ถือว่าเป็นการโชว์ครั้งแรกในโลกครับ ซึ่งเป็น concept car Mitsubishi Triton จอดอยู่บน ramp ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็รถที่กำลังทำตลาดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Triton Plus ที่เป็นขับ สอง ยกสูง กับชุดตกแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเลนโซนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดแต่งที่เป็นแบบ S Limited นะครับก็จอดอยู่ในบูธของ Mitsubishi ครับไม่ใช่แค่กระบะอย่างเดียวที่ทางมิตซูนำมาโชว์ยังมีในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport หรือว่าจะเป็น Xpander Cross นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ทำการเปิดตัวไปในปีนี้ รวมถึงสายซิ่งแบบนี้เลยชุดแต่ง Rally Art นะครับที่อยู่ในรถในสไตล์ Racing ของทางบูธของมิตซูครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับภายในงาน motor show ของ Mitsubishi ครับไปดูบูธต่อไปนะครับ มาอีกหนึ่งค่ายครับคุณผู้ชมครับสำหรับนิสสันครับและผมอยู่ข้างๆของนิสสัน Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับแปลกหน้าแปลกตาไปนะปกติแล้ว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นแบบชุดเดิมๆธรรมดาแต่คันนี้มีทั้งกันชนมีทั้ง winch มีทั้งกันแคร้งมีทั้ง snorkel มีทั้งล้อยางนะครับชุดช่วงล่างโอ้โหคันนี้เรียกว่าแต่งครบไม่ว่าจะเป็น rack หลังคานะครับหรือจะเป็น roll bar หลังคันนี้ครับอย่างที่บอกคือน่าจะเป็นในสไตล์ของออฟโรดลักษณะของเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็แคมปิ้งด้วยจะสังเกตว่าชุดแต่งเนี่ยทำมาเฉพาะตัวนาวาร่าเลยนะไม่ว่าจะเป็น snorkel ที่เป็นในสไตล์ของนิสสันไม่แน่ใจว่าถ้าใครอยากจะได้แบบนี้สอบถามที่โชว์รูมได้นะครับแต่ว่าล้อยางเนี่ยหาได้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นยางที่เป็น บี เอฟ นะครับ เค โอ ทู เป็น All Terrain โหแพงเหมือนกันนะขอบสิบเจ็ดไซส์สองเจ็ดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนี่หายากพอสมควรนะครับแล้วก็ชุด rack หลังคาเป็นของทูเล่นะครับจริงๆแล้วว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยเขามี rack หลังคาเขาเรียกว่ามีราวหลังคามาให้แล้วเพียงแต่ว่าเราจะไปหาอะไรมาตกแต่งจะวางเต็นท์จะวางอ่า rooftop เต็นท์หรือจะวางแบบว่าอุปกรณ์อ่า adventure ก็สามารถทำได้รวมถึง roll bar หลังเขาก็มีมาให้นะครับนี่คือในส่วนของ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ในบูธของนิสสันยังคงมีไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือว่าจะเป็นในสไตล์ของ เอส ยู วี คือนิสสัน Terra นะครับกับชุดแต่งสปอร์ตเฮ้ยค่อนข้างเท่นะสีออกมาเป็นเป็นสีเทรนด์เลยใช่ไหมเนี่ยสีสีเทาแบบนี้เป็นเทรนด์ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้จะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าหรือจะเป็นเทียเอ่อเทียร่าเนี่ยก็เป็นเทรนด์สีเดียวกันเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งค่ายครับที่มีกระบะนะครับเรียกว่าทำตลาดมายาวนานครับตั้งแต่โอ้โหสมัย Big M Frontier มาจนถึงนาวาร่ามาจนถึงอ่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ แบบนี้นะครับบูธนิสสันครับผมมาต่ออีกหนึ่งบูธผู้ชมครับภายในงาน motor show ครั้งนี้ครับพลาดไม่ได้กับ Isuzu ครับ Off All Road ครับถือว่าเป็น Master of All Road เป็นซีซั่นที่สองแล้วมีการทดสอบมีเรื่องราวของการเดินทางนะครับแล้วก็ทดสอบต่างประเทศโดยน้องพีทครับสุวัฒน์นะครับนักแข่งทีม Isuzu สุพรรณนะครับก็ในโปรเจกต์ของทาง Isuzu นะครับแต่ถ้าในสไตล์ของ Off Road จะเห็นว่าหนึ่งคันที่จอดอยู่เป็นในสไตล์ของแคมปิ้งเลยไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนหน้า Roof Rack Rooftop นะครับ Base Rack หรือจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเต็นท์หลังคา Rooftop เต็นท์ของ เอ อาร์ บี Touring ล้อยางเป็นล้อแต่งในสไตล์ของ Off Road นะครับ รัดยางของ Toyota Open Country นะครับ เป็น Road Terrain ช่วงล่างเป็น Profender คันนี้เป็น Profender นะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่เป็นในสไตล์แคมปิ้งก็ เอ อาร์ บี ครับ แล้วก็ชุด แคมปิ้งเก้าอี้นี่ก็มีจัดแสดงอยู่ แต่เพียงแต่ว่า บูธอีซูซุอย่างที่บอก gen generation มันเริ่มเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเป็นสาย racing อันนี้เริ่มมาเข้าในส่วนของ แคมปิ้งนะครับหรือว่าเป็น glamping ก็ได้ แต่ว่าในสาย racing เขาก็ยังคงไม่ทิ้งนะครับ ยังคงมีอีซูซุ One Make Race อยู่ แต่ว่า ในบูธที่จอดนะคือไฮไลท์ของเขาเลยคือ Isuzu Master of All Road ที่อยู่ทางด้านหลังนี้เป็น V-Cross เครื่อง สามจุดศูนย์ มาพร้อมกับชุดแต่งเล็กๆ น้อยๆเขาเรียกว่าสไตล์ออฟโรดแบบพลิ้วๆ มีโช้ค มียาง มีล้อ มีกันชน มี rack หลังคานิดหน่อย อันนี้เป็นสไตล์ที่เรียกว่าไปได้ทุกที่ไปด้วยทุกเส้นทางกับ โปรเจกต์ของเขาครับ Master of All Road ครับ กับบูธของ Isuzu ครับ และนี่ก็คือกระบะครับภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ ทั้งหมด หก ค่ายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Ford ครับ Toyota Nissan Mazda Isuzu หรือว่าจะเป็น Mitsubishi ครับ ทั้งหมด หก ค่าย อันนี้เป็นเพียงแค่ที่จัดแสดงโชว์ภายในงานของปีนี้ครับ ซึ่งแต่ละค่ายเขาก็มีแคมเปญแล้วก็มีโปรโมชั่น แล้วก็มีทีเด็ดที่จะเปิดตัวภายในปีนี้ด้วย ต้องรอติดตามชมครับว่าแต่ละค่ายนั้นมีอะไร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ